พลังของไพ่ทาโร่ไม่ได้มีไว้เพื่อทำนายอนาคต แต่มันคือกระจกสะท้อนใจของเราในช่วงเวลานี้ ทุกใบมีข้อความที่อยากบอก บางใบคือพลังบวก บางใบคือคำเตือน แต่ทุกใบคือโอกาสให้เรารู้จักตัวเองลึกยิ่งขึ้น ถ้าวันนี้คุณเปิดใจรับพลังงานจากไพ่ ไพ่ก็จะช่วยส่งเสริมพลังงานดีๆ ให้คุณ อย่าลืมเสริมพลังนั้นด้วยวอลเปเปอร์ที่ตรงกับพลังของไพ่ใบนี้ แต่งหน้าจอมือถือให้ตรงกับพลังงานที่คุณอยากดึงดูด เพราะพลังงานดีเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และบางครั้งวอลเปเปอร์ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของโชคดีครั้งใหม่ก็ได้นะคะ Pangwall flash sale ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ช็อปก่อนหมดพลัง จิ้มตะกร้าบนโปรไฟล์ได้เลย ทางร้านแถมสติกเกอร์ติดมือถือให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ